สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามากิน เนื้อย่างแท้ๆบัดนี้มื้อนี้
เดี๋ยวเอาผักวางตรงกลางพี่
ที่นั่งตรงกลางใช่ไหมเนี่ย คุมสองโต๊ะเลย
เนยอยุ่ใส่หนูเพราะนั่นเดี๋ยวเห็นแล้ว
ผมแข็งแรงพอนี่ยกพอ
มาดิเชิร์
เท่าเท่าเป็นอะไรไหมนะ
แม่หนู
เออวางไว้ไหน
วางไว้นี่ในลูกเกียวไว้ตรงนี้เดี๋ยว
ผมแข็งแรงพอ แพ็กเนาะ
เอ๊ะเดี๋ยวไปเก็บหน่อย
ปิดประตูใช่ไหม
เมื่อวานน่ะ
ได้แล้ว
โอ้ยไฟแรงมากเลยอ่ะหนูแสดงว่าของดีแล้วเนี่ย
ขอนั่งทางนี้
มาลูก
Så här va? Så.
อะไรนี่
ไม่
รอก่อนใส่เนยไปก่อนใส่เนยราดเอาโอ๊กอย่าดู
อ๋อลาด
อ๋อเป็นเนยเหรอ
อืม
Jag förstår inte, de håller så jävla högt upp. Det är det inte jag förstår.
แม่หนูขอช้อนหน่อยแม่ขอช้อนเฮ้ยไม่ปั๊บปั๊บ
บอแมนเด้
Cykling.
ต้องต้องต้องดันต้องดันตัวเนี้ยไปตรงทางโน้นอีก
อุ้ยไม่ต้องใส่ไอ้นั่น
เออ
ถ้าเป็นหมูสามชั้นอ่ะย่างเลย
พี่คิมขยับไปหน่อย
น้ำมันมันออก
ดันไปทางโน้นอีกที่หมีย่างไม่ถึงเออ
อยู่แล้ว
อย่างมันใส่ไปแล้วล่ะ
เออ
ทันแล้ว
ตรงนั้นนู่นไปขยับไปนู่น
โอเค
Vill du ha till bord eller? Ja,
เอามาเนี่ยนั่ง
พี่มัดมานั่งไกลๆเดี๋ยวย่างให้
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวมา
เคียง
เพราะแม่ดอกป้าตั้งกล้อง ป้าต้องตั้ง
เดี๋ยวป้า
อันเดอร์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใส่เลย
เออฉันจะนั่งน่ะ
เออไปนั่งดู ไปนั่งดู
ถ้าใครจะเอาผักเอาน้ำซุปบอกแม่นะ
โอ้ย
หมูสาม
เออป้าก็เอาไปทางไปทางป้าไปเลย
หมูสาม
หอมกันนั่ง
Ja, ställer du den där då?
เจ๊บอกว่ากินก่อนเลยเดี๋ยวมา
นี่คือมีพี่น้องเดี๋ยววะหืม
Man får ju aldrig släppa greppet.
สวยใกล้ตายแล้วมันไม่เลี้ยงลูกสองคนอีก
อ่าฮะ
Ja, jag kommer nog svälta jag med. Jag får inte tag i det.
อันนี้อะไร
Hur man bantar.
ไม่ใช่ย่างตัวเองเนาะ
Moa.
พี่อยู่ไหนใกล้สุดพี่ก็หยิบ
Nej.
Help me. Yes.
อย่างตะเกียบ
ใช่มันใช้ไม่ได้อ่ะ
Moa, såg du?
คิดแต่เดียวเนี่ย
Jag fick upp den, men jag där är lika.
ให้เอาให้และเอ็กซ์ตร้าสีแดง
Det finns några som sitter ihop här som man fuskgrej.
สูตรแล้วมันใส่ไม่เป็น
Jädrar.
Det här var ju
อีหมีก็ใช่ว่าจะใส่เป็น
โอ้มันก็เป็นอยู่ด้วย
มันเป็นแน่นอนมันเห็นอะไรย่างเนี่ยว่าอยู่น่ะ
Det var svårt med den där.
เดินไปเอาเอง
ที่จริงมันมาเสมอหรอก
โจ๊ก
อืม
อีหน่อยๆมันไหนใส่มันใหม่มึงนึงเนี่ย
มันไม่
มันต้องเอาสามชั้นใส่ก่อนเปิดไฟไงแล้วมันมันก็ออกอีกแต่ค่อยได้เทมันออกได้กัน
เออมันสิไรมุ้ยหมองพูดเลย
ตรงนี้พวกนี้กระดาษทิชชู่ซับออกเอาเวลามันใหม่ๆเรากระดาษทิชชู่เช็ดเอา
ลุงไปห้องน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อีสานชั้นเยอะเกินมันใส่เยอะ
ก็อันนี้ลงก่อนใช่ไหม
อืมมันสิได้มันเป็นอยากย่างเนาะอยู่ไกล
ว่ายืดซื้อก็ได้ว่า
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยากเฮ็ด
เฮ็ดอยากเฮ็ดมาย่าง
พ่อแม่ถ้ามันยืดเราก็จะเจ็บอีก
Tänkte på det nu
เออ
เออถ้าบ่เจ็บเฮ็ดเลยที่มันมันจะได้แบบว่า
มันออกกำลังกาย
Med madrassen
อ่ะพี่คิงกับน้อง
มันยืดไก่ก็โมระบาด
มันยืดไกลอยู่ป้าทำเลยเขาเนี่ยถ้าเขาเจ็บ เขา
Så kanske man kan ha någon lägre soffbord borta där bara.
ใช้เวลา
Ja.
เอาซอสใส่กันที่เกียจล้าง
ยังก่อน
Och så göra något fint bord där man kan ha sånt här
ถูกต้องแล้ว
เห็นมันเหม็นเข้าบ้านเลย
Nu undrar när grannarna över huvudena sticker upp ibland bara.
Ja. Ja, det gör det.
เราไม่ค่อยชอบกินกันหรอกนะแต่
Ja, själv då? Om man äter kött då? Eller slit.
เอ้ยแรง
Så är det så.
ต้องเรื่องนี้เนาะ
แม่เทแค่ไหน
อ่ามา
พี่มาได้ยัง
ได้
พี่เก๋
ที่ได้แต่ตะเกียบอันนี้ก็ได้
ทำไมอันนี้เหลืออันเดียววะ
อ้าวอันนี้คือได้หลายกว่ามึงวะ
ชัก
Jag fick en sån här.
อ๋อ ใครจะพูดอ่ะ
อันยืนกินสบายกว่านะ
Ja. Ja.
สบายอยู่แต่มันก็เมื่อยตุ่ม
หวาน
เอาวางไว้ข้างล่าง
หนูกินไปเลยลูกไม่ต้องห่วงน้อง
ได้แหละอีเนี่ย
มันเก่งกว่าหนูอีก
เออ
อ่านไม่พอเดี๋ยวหนูพี่เก๋ยังไม่ได้
พอดี
โอ้เต็มเต็มเลยกู
ช้อน
ตรงนี้ได้หมดแล้ว
อันนี้อันนี้อัด
ลดความอ้วนแต่ว่าอันหมูสามชั้นกูขอกินก่อนเด้อเนี่ย
เอาเนื้อไปลงให้ลุง
เรียบร้อยแล้ว
พี่ทำให้
เอา
บอกพี่ก็พอ
ตรง
เอาไหม
ต้องให้กินเป็น
มันออก
ทุกอย่าง
Nej, älskling.
เขาเอาย่างกันเองอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเลยป้า
ไม่ใช่มันอยู่ตรงไหนไม่ได้อยู่หน้าโรงมันก็จะย่างเองได้เหรอ
ป้าเอาไปแค่จานไปวางหนาแล้วทำไมเราเรากล้าเกรงใจ
เนื้อกับหมูอันไหนหมูยี่ใส
เนื้อ
หมูอยู่หนาเก๋
หมูเนี่ยนะ
ไม่ที่มันกระปุกที่โอ้
หนูเอาลองกัน
ว่ากระปุกที่หั่นแล้วนะหมูยี่ใสว่าซั่นอยู่หนาที่ก็ยังหาอยู่อยู่หนา
อยู่หนามันมันไง
เออ
Ni äter allt.
นะไปแล้ว
เห็นว่าเขาต้องให้กับเฮ็ดว่าเป็น
พี่เก๋ขอจาน
เนาะอะไร
Här, ta, ta loss den där. Funkar det igen nu?
Ja, det, det vi sänker nog.
Men det kanske Sänka då. Men det kanske lika bra.
Ja, vi sänker.
มันอยู่ร่วมกันบ่ได้ต้องเอาออก
Mm.
Ja, det.
เนาะ
อีอย่างจ้ะ
แยกไง ไม่ให้อยู่ด้วยกัน
หมุนหมุน
Jag ska göra så här.
เออเอาหมอเมียไว้เกิดยังคืนช็อต
กูไม่อยากบอก
เกิดที่ยังขึ้นเป็นเมียมึง
มันจะไหม้
เอาเอาหนูโทรศัพท์มาดิพี่จะถ่ายให้ไปอย่างเงี้ยถ่ายยาวไป
เอาลืมถ่าย
ไฟเฮาเท่าใด
พี่เก๋กับป้าเทน้ำจิ้มแล้วนะ
เออเออไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
หนูมันถามหาเติมซอฟเกอร์แล้วบอกกัน
สิรถน้ำรถน้ำอ้วน
ตักให้นางสินะเอาใส่จานนั้นน่ะ
เดี๋ยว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 ให้ต้มสุกก่อนค่ะ
Är du muslim? Det är Ramadan nu, du får inte äta ett jävla skit.
Vem vill ha grönsaker?
Jaha, ja, ja.
Vem vill ha grönsaker?
หัวหนูแกเกะเอาแว่นตาเลย
Vill du ha den också?
แน่
อันนั้นน่ะฝั่งนี้ยังไม่สุก
หน้าคือดำนะ
นี่ยัง
อะไร
ไม่ด
หน้าตัวดำบ่เขากล้องน้ำบ่
เออ
หน้าใหญ่กล้องป้าไม่สวย
ำดูดิเกอร์วัตสันยันเน่ดูบ้านต่อ
Jag får fuska en dag i veckan. Och det måste vara idag. Och det var just idag.